ครับเบิ้งเลยพี่น้องครับ อือหือ ผมโอ้โหจักซื้อคนละพัด
บ่แม่นให้ซิมผมนะเจ้าเขาเจ้าเขาไม่ซิม
นะ โอ้โห สบายดีพี่น้องครับเซียงเพียวเมืองสกลนครครับบรรยากาศตอนนี้ฮะ เราอยู่หน้าเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับเราจะไปกินข้าวแกงที่ร้านรุ่งโรจน์ข้าวแกงนะครับข้าวเบิ้งพี่น้องครับบาที่แซ่บสีนวลสำไหนครับผมตามไปครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับกับร้านรุ่งโรจน์ข้าวแกงพี่น้องครับ กับข้าวเรามีเยอะนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับดูได้เลยครับเบิ้งเลยพี่น้องครับ อือหือ ผมโอ้โหจักซื้อคนละพัด มากมายกว่า
ประมาณยี่สิบ
ประมาณเศร้าหาเราสามสิบเมนูพี่น้องครับอือหือ มีโอกาสที่นี่คือสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่แถวกองบินยี่สิบสามค่ะ
เบิ่งสีสันอาหารพี่น้องครับ เกินต้านนี่คือลาบหมูนะฮะ ลาบหมูอันนี้คือผัดผัดหน่อไม้แกงหน่อไม้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือผ้าแดงนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ อันนี้คือ
เขียวหวาน
บาน
แกงเขียวหวาน
อันนี้คือ
แกงเขียวสม
นี่คือเขียวสมแกงเขียวสมผัดวุ้นเส้น
มัน
นะไม่รู้จักชื่อครับแต่กินอย่างเดียวครับ แซ่บมากที่นี่มีมีผักให้ท่านฟรีแล้วก็น้ำพริกกะปินะครับให้ท่านฟรีนะ แต่มันสาบเนาะ
แม่นครับจะมันสาบ
อ่ะ ลุยกับผมเราก็จะกินถั่วก่อนนะฮะ
บ่แม่นให้ซิมผมนะเจ้าเขาเจ้าเขาไม่ซิมผักเลย
นะ โอ้โห ผมชอบมากที่สุดคือผัดเผ็ดปลาดุกนะฮะ อืมครับ เดี๋ยวเสียไป
ครับ
มาแล้วฮะน้องชายผมมาแล้วครับ เดี๋ยวเสียไปครับ โอ้แซ่บมากแซ่บมาก
ก็กินได้โอพี
โอ้ยสุดๆน้องชายสุดๆอันนี้คือเสียไวครับน้องชายผมครับเจ้าของร้านฮะรุ่งโรจน์ข้าวแกงครับบอกพี่น้องนะร้านนี้ใส่ก่อน
ขอบคุณครับ ร้านอยู่หน้ากองบินยี่สิบสามครับ
หน้ากองบินยี่สิบสามแล้วพี่น้องเริ่มมีโอกาสมาทั้งพี่ใกล้ๆสนามบิน
แมนครับ
บางคนลงลงจากเครื่องลงเครื่องสนามบินไกลเลยพี่น้องลงเครื่องเสร็จปุ๊บโอ้โหหิวข้าวแวะมานี่เลยนะครับร้านรุ่งโรจน์ข้าวแกงนะพี่น้องเด้อนากองบินยี่สิบสามอุดรธานีครับกินข้าวกันกินข้าวกัน
ครับครับเชิญเลยครับไอ้
แซ่บหลาย มาว่ามาขึ้น มาว่ามาขึ้น
โอ้ยสีเหลืองโอเค
ใจพี่น้องแก้ว อื แซ่บหลายพี่น้องครับโอ้โหของการันตีความแซ่บหน้ากองบินยี่สิบสามอุดรธานีพี่น้องครับมีโอกาสมาที่เดินเส้นทางผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับก็แวะที่รุ่งโรจน์ข้าวแกงนะครับใกล้ๆกับสนามบินอ่าอุดรธานีบ้านเฮานะพี่น้องเด้อนะครับลงจากเครื่องแล้วมากินได้แซ่บกันครับไปได้จันป่อง
เจ้าครับ
แซ่บมากกับข้าว
อย่างมาเลยครับ
ถ้าเราจะกินหมดทั้งหมดยี่สิบห้า ยี่สิบหกอย่างนี่คงไม่ไหวนะฮะเพราะว่า คงอันนี้เบิ้ลเขา
จานที่สองที่สามครับ
อันนี้สองข้าวได้เยอะนะแต่ว่า
ครับ
เป็นหิวแห้งนะพี่น้องครับ
ว่าจะแห้งครับ
แถวหลาย
ครับ
นะครับกับรุ่งโรจน์ข้าวแกงฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสวันมีกะแวะได้ที่อุดรธานีนะจ้าสกินที่นี่ฮอกระบาดได้เบิร์ดครับพี่น้องครับสุดยอดกองบินยี่สิบสาม
ใช่
นะครับฝั่งซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยพี่น้องครับมีโอกาสมามาได้เรื่องบอกไปร้านน้องไส้ผมขับของเสียไหวครับผมแก้ว